ใครที่อยากเกษียณแล้วสบายนะ บางคนก็อาจจะวิธีก็คืออยากจะพยายามที่จะหาข้อมูลเยอะๆ ไปทดลองกับตัว investment product หลายๆ ตัวเข้าไปว่าอยากสนุกอยาก enjoy แต่ว่าสิ่งที่ผมค้นพบนะ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นั้น เมื่อรู้แบบฉบับและวิธีการการลงทุนของตัวเองแล้วไม่ออกนอกลู่ พร้อมที่จะเติมสินทรัพย์ใหม่ๆ เข้าไปในพอร์ต เมื่อตัวเองมีความรู้พร้อมเท่านั้น ไม่ทดลองอะไรอิเล็กเคขะ เพราะนั้นค่อยๆทยอยสะสมหาความรู้ไป ค่อยๆ กระจายการลงทุนออกไปบนความรู้ที่ตัวเองมี เหมือนคำที่วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวไว้ครับ บอกว่าอย่าพยายามก้าวข้ามรั้วที่มันสูงกว่าตัวเอง เพราะถ้าก้าวข้ามไม่ผ่าน หกล้มลงมาบาดเจ็บ ถ้ารั้วมันสูงเกินไปก็ไปหารั้วต่ำๆหรือไปเปิดประตูแล้วเดินออกไปก็ได้ ไม่เจ็บตัว ผมคิดว่าวิธีการที่มันสำคัญคือเรื่องความเสี่ยงอะเรื่องหนึ่ง แต่ความเสี่ยงที่อยู่ตรงหน้าในระยะยาว ถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นลงทุนนะผมคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่อันตราย แล้วมันพลาดไม่ได้มากกว่านั้นคุณรับความเสี่ยงไม่ได้วันนี้ วิธีก็คือแบ่งเงินสิครับ แบ่งเงินแค่เล็กๆ น้อยๆ ลองเอามากระจายแล้วเอามาลงทุนดู แล้วทยอยวิธีสะสมคือเป็น dollar cost average เพราะการวางแผนเพื่อการลงทุนในการเกษียณเนี่ยมันคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร เราต้องทำตัวเป็นนักวิ่งมาราธอน เน้นความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอจะทำให้เราเกษียณอย่างมีความสุขครับ
อยากเกษียณสุขอย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ